คนละครึ่งพลัสเฟสสองมาแล้วนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เตรียมพร้อมได้เลยค่ะล่าสุดทางรัฐบาลจะให้รอบนี้อยู่ที่ สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ค่ะรัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่สอง สิบ ล้านสิทธิ์นะคะซึ่งจะได้รับสิทธิ์อยู่ที่คนละ สองพัน บาทค่ะโดยจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้และจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมและก็กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะโดยจะแบ่งการรับสิทธิ์ออกเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มตกหล่นผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์จะเปิดให้ลงทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านสิทธิ์ค่ะกลุ่มที่สองคือกลุ่มบุคคลทั่วไปค่ะที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วนะคะจะให้อยู่ที่ ห้า ล้านสิทธิ์ค่ะสำหรับกลุ่มตกหล่นที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะคะขณะนี้ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเตรียมพร้อมรอได้เลยค่ะกระทรวงการคลังจะมีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพื่ออนุมัตินะคะในการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ในเฟสที่สองค่ะ